สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูยำเห็ดออรินจิครับ วันนี้เราจะยำแบบยำหน่อไม้แบบทางเหนือนะครับแต่เราจะเปลี่ยนจากหน่อไม้มาเป็นเห็ดออรินจิแทนครับ สูตรนี้ทำง่ายใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบทานเห็ดแล้วก็ไม่อยากทานเนื้อสัตว์นะครับเมนูนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ครับจะทานเปล่าๆกับผักสดๆก็ได้หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็อร่อยเข้ากันครับรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องชอบแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเห็ดออรินจิ300 กรัมพริกจินดาเขียวแดง10 เม็ดถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดสามารถลดลงได้นะครับต่อไปเป็นหอมแดงประมาณ3หัวกระเทียมจีน10 กลีบใบแมงลักกับใบขิงซอยเพื่อเพิ่มความหอมประมาณ1ถ้วยปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า3ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำเห็ดออรินจิไปต้มให้สุกก่อนครับ ตัวเห็ดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับแต่ตัวเห็ดออรินจิเนี่ยจะมีความกรุบๆคล้ายๆเนื้อสัตว์เลยครับพอเราต้มเห็ดจนสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักทิ้งไว้ก่อนครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาคั่วพริกหอมกระเทียมให้สุกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมครับdaddy จะใส่น้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะครับพริกหอมกระเทียมจะได้สุกง่ายขึ้นครับจากนั้นเราก็คั่วต่อไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งแล้วก็มีสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเห็ดออรินจิมาซอยให้เป็นเส้นเล็กๆครับ ใครจะนำมาหั่นตามยาวตามขวางได้หมดเลยนะครับถ้ามีเห็ดอื่นๆเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำด้วยนะครับ พอเราเตรียมเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาลงมือตำกันเลยครับ daddy ใส่พริกหอมกระเทียมลงในครกจากนั้นเราก็โขลกให้พอหยาบๆครับ วันนี้เราใช้พริกประมาณ10 เม็ดค่อนข้างเผ็ดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานเผ็ดสามารถลดลงได้ครับ ตัวพริกหอมกระเทียมเราไปคั่วจนสุกแล้วก็จะทำให้ตำง่ายแล้วก็มีกลิ่นที่หอมขึ้นด้วยครับ พอได้หยาบๆประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเห็ดออรินจิที่เราซอยเป็นเส้นแล้วมาใส่ลงในครกเลยครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ผงปรุงรสครับ เพิ่มความหอมด้วยใบแมงลักแล้วก็ใบขิงอ่อนซอยครับ จะได้ความหอมคล้ายๆกับยำหน่อไม้แบบทางเหนือเลยนะครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับหรือใครจะตำเบาๆก็ได้จะได้เข้ากันได้ดีขึ้นครับ พอคลุกเคล้าจนส่วนผสมทุกอย่างซึมเข้าไปในเนื้อเห็ดแล้วก็เป็นอันใช้ได้ครับ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับผักสดๆได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูยำเห็ดออรินจิครับ วันนี้เราจะยำคล้ายๆกับยำหน่อไม้แบบทางเหนือเลยนะครับ ส่วนใหญ่ทางเหนือเนี่ยจะยำหน่อไม้ใส่น้ำปูนะครับ แต่วันนี้เราใส่น้ำปลาร้าก็จะได้ง่ายขึ้นกับคนที่หาน้ำปูไม่ได้นะครับ แต่รับรองรสชาติเนี่ยอร่อยไม่แพ้กันเลยครับ สูตรนี้เราใส่ใบแมงลักกับใบขิงเข้าไป ก็จะช่วยดึงรสชาติได้ความหอมแบบทางเหนือแท้ๆเลยครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่คนชอบทานเห็ดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ